คลิปนี้เป็นคลิปทุกอย่างเกี่ยวกับ blush on เฉดของ blush on ใช้ยังไง มีกี่ชนิด เครื่องมือที่ใช้ลง blush on ให้ความแตกต่างกันยังไงบ้างและความผิดพลาดที่เรามักเจอกันเป็นประจำใครยังไม่รู้เรื่องนี้ คลิปนี้มีคำตอบจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาดามเม้าท์ Blush on เป็นเครื่องสำอางที่เรามักจะมองข้ามมันไปมองเห็นแค่ว่าเราควรจะใช้เฉดสีผิวอะไรให้ตรงกับสีผิวของเราใช่ไหมจ๊ะ แต่ว่าเจ๊อยากจะบอกว่าถึงแม้ว่า blush on มันจะไม่ได้เป็นขั้นตอนในการแต่งหน้าที่ซับซ้อนและทำให้เปลี่ยนโครงหน้าหรือเปลี่ยนอารมณ์ของ total look ทั้งหมดได้เท่าการแต่งตา แต่ว่ามันเป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้การแต่งหน้าของเรามันดูสมบูรณ์ และถ้าเกิดว่าเราเลือกเฉดที่มันเหมาะสมกับผิวเรา ก็จะทำให้ผิวของเรามันดู healthy ขึ้น และถ้าเกิดว่าเราเลือกประเภทของ blush on เอามาใช้ได้ถูกต้องอะเธอ เราก็จะควบคุมลุคของผิว เช่นอ่ะเดี๋ยวอยากได้ glow อยากได้ matte อยากได้ฟุ้งเบลออะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนคะ และที่สำคัญเลยก็คือหลายคนไม่เคยรู้ว่าเฉดสีของ blush on อ่ะมันทำหน้าที่ต่างๆ กันทำไมต้องมีอ่อนทำไมต้องมีกลางทำไมต้องมีเข้ม และการลง blush ในแต่ละตำแหน่งก็ทำให้ผลที่ได้มันแตกต่างกันด้วยค่ะเธออ๋อแค่นั้นยังไม่พอเครื่องมือที่ใช้ในการลง blush on ก็ให้ผลที่ต่างกันด้วยค่ะเธอ ตอนนี้ใน TikTok หรือใน Shorts หรืออะไรต่างๆ มีเทคนิคการลง blush on แบบเยอะเพียบมาก แต่รู้เปล่าว่าแต่ละเทคนิคอะมันไม่ได้ใช้ได้กับทุกรูปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ก็จะให้คำตอบทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของ blush on ที่เจ๊พูดมาจ้ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากรู้ ซึ่งคลิปนี้มันจะยาวแน่นอนค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดก็กด save ไปดูได้เลย จะได้กลับมาดูแล้วก็กลับมาทำความเข้าใจอีกครั้งได้นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูpart แรกเลย เฉดสีของ blush on เลือกยังไง ใช้ยังไง ให้ผลแตกต่างกันยังไงบ้าง ไปดูจ้ะ เฉดสีของ blush on การเลือกและการใช้งานนะคะทุกคนคะ ทุกคนสังเกตไหมเวลาเราไปเลือกเฉดสีของ blush on เดี๋ยวนี้นะ มันไม่ได้มีเฉดสีแค่โทนสี peach coral ส้ม ส้มอิฐชมพู ไม่ได้มีแค่นั้นแล้ว มันมีเฉดสีที่ต่างกันด้วย จะเห็นได้ว่าในปีหลังๆเนี่ย มันจะมี blush on หลายยี่ห้อ โดยเฉพาะ blush on สายเกาหรือสายโต่วอินจากจีนเนี่ย มันจะมีสีที่แบบว่าบางมาก เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่น ตัวนี้อ่ะ มันสีมันบางมาก มันแทบจะเป็นสีขาวเลย หรือ palette แบบนี้ทุกคนที่ blush on เขาจะออกมาเป็นแบบสีออกทางนวลๆขาวๆพาสเทลแต่ไม่มีสีที่มันมีความป๊อปขึ้นมาเลยทำไมเป็นแบบนั้นนะคะทุกคนคะเจ๊อยากจะบอกทุกคนว่าเฉดสีของ blush on อะที่เราเห็นทั้งหมดด้วยตาเนื้อทั้งหมดนะมันแบ่งได้ 3 ประเภทด้วยกันเถอะเฉดสีของ blush on ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนเป็นตัวอย่างของเฉดที่ชัดเจนที่สุด เฉดนี้คือ expanding contouring และก็ neutral นะคะสำหรับผิวเจ๊ expanding คืออะไร expanding ก็คือเฉดสีที่มีความผสมของสีขาวค่อนข้างสูง ตัวนี้ก็จะออกไปทางแบบติดพาสเทลไปเลยนะคะทุกคน เฉดสี expanding expand คืออะไร expand ก็คือทำให้บริเวณนั้นมันดูมีความกว้าง ดูมีความนูนขึ้น ส่วนใหญ่แล้วก็จะลงที่หน้าแก้ม ติดดั้งจมูกเลยก็ทำให้หน้าแก้มตรงที่มีร่องน้ำตาของเรามันมีความนูนขึ้น แล้วก็ทำให้แก้มมันดูมีความอิ่มฟูขึ้นหน้าก็จะดูเด็กลงนะจ๊ะ ส่วน contouring contour เนาะ contour มันก็คือทำให้เกิดเงา ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเฉดสีที่มีความสีเทาหรือมีความเข้มอ่ะทุกคนมีความเข้มปนเข้ามากับสีค่อนข้างสูง อันนี้จะทำให้เกิดเงาเราก็จะวางไว้ตรงกรอบหน้า เพื่อจะนำสายตาให้เวลามองหน้าเราเนี่ยมองมาที่กึ่งกลางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการทำให้หน้าเรามีกรอบที่ชัดเจน แล้วก็หน้าเล็กลงนะ neutral ก็คือเฉดสีของ blush on ที่มีความคล้ายๆเลือดฝาดของเราที่สุด ทุกคนเคยสังเกตไหมเวลาที่เราออกกำลังกายแล้วแก้มเราแดง หรือแก้มเรามีความฉ่ำนั่นคือเฉดสีที่ตรงกับสีผิวของเรา ที่เวลาลงเนี่ยมันจะทำให้ผิวแล้วก็การแต่งหน้าของเรามันมีความ healthy แล้วก็มีความดูสุขภาพดีดูเป็นธรรมชาติดูมีสีสันสดใสขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น 3 ประเภทของ shading พอเรารู้แล้วว่าแต่ละประเภทของเฉดสีมันใช้ประโยชน์ยังไง ตัวที่สีสว่างสว่างตัวนี้ทำให้นูนทำให้กว้าง ตัวนี้ทำให้กรอบหน้าชัดเจนทำให้มีเงาทำให้บีบสายตาให้มามองตรงกลางหน้า แล้วตัวนี้ทำให้ผิวมีความธรรมชาติดูมีสีสันเปล่งประกาย เราก็ทำให้ภาพรวมของเครื่องสำอางทั้งหมดมันไปด้วยกัน เรารู้จุดประสงค์ของมันแล้วใช่ไหมจ๊ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกไม่เป็น แล้วเอามันไปลงผิดจุดจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะอย่างตัวนี้นะจ๊ะ ตัวนี้เนี่ยก็คงไม่มีปัญหาเท่าไหร่ เพราะมันคือโทนเฉดสีผิวที่มันคือผิวของเรา ถ้าเราวางไว้ตรงกลางหน้าวางไว้ข้างๆหน้า ก็ยังทำให้ผิวมันดูเปล่งปลั่งใช่ไหมจ๊ะ แต่ถ้าเกิด2สีนี้ ส่วนที่เป็น contouring สีที่เป็น expanding ถ้าเราวาง expanding ไว้ตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะทำให้หน้าของเราตรงเนี้ยมันดูนูนดูกว้าง ดูใหญ่นั่นเองนะทุกคน แต่กลับกันวางตัว contouring ไว้ตรงกลางหน้าจะเป็นยังไง หน้ามันก็จะดูโทรมเพราะมันจะดูเป็นเงาเงาตรงนี้ ดูเหมือนคนนอนน้อย ดูเหมือนคนอดหลับอดนอน ดูผิวไม่สุขภาพดีค่ะทุกคน ฉะนั้นการแยกประเภทของเฉดสีก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่เราควรจะรับรู้เอาไว้จะได้เอาไปใช้ได้ถูกต้อง แต่แยกยังไงอะทีเนี้ย ถ้าใครที่เรียนในสาขาของการออกแบบหรือการดีไซน์อะไรเงี้ยที่ต้องเรียนเรื่องทฤษฎีคู่สีนะคะทุกคนคะมันจะง่ายมากเขาจะแยกสีพวกนี้ได้ง่ายมากเพราะตาของเขามีความคุ้นชินกับโทนสีแต่ละโทนเฉดสีแต่ละเฉดแต่สำหรับเราชาวบ้านตาสีตาสายายมายายมีอย่างนี้ แยกไงล่ะเจ๊เจ๊มีวิธีทางลัดที่ทำให้ทุกคนแยกได้ง่าย ๆ เลยนะคะ ทุกคนอย่างแรกก็คือเอาเฉดสีที่เราต้องการเนี่ยขึ้นมาเทียบกับผิวของเรานะจ๊ะเปิดโทรศัพท์กล้องหน้าก็ได้ แล้วถ่ายรูปจ้ะแล้วพอเสร็จปุ๊บถ้าเกิดว่าโทรศัพท์ของใครสามารถเปลี่ยนเฉดสีอย่างเช่นอ่ะฟิลเตอร์ IG มันจะมีเฉดที่เป็นขาวดำนะคะทุกคนเปลี่ยนให้มันเป็นขาวดำเราก็จะมองเห็นว่าอันไหนที่มีความขาวกว่าเฉดสีผิวเราคือ expanding อันนี้ไม่น่าจะมีคนพลาด อันไหนที่มันมีความคล้ำอ่ะมันมีความคล้ำความ dark มากกว่าเฉดสีผิวเราคือ contour และอันไหนที่เป็นสีเดียวกับผิวของเราเลยคือ neutral shade ก็คือเฉดที่ทำให้ผิวของเรามันดูมีความเปล่งปลั่งขึ้น ถ้าดูในโหมดของขาวดำมันจะเห็นชัดยิ่งขึ้นนะคะทุกคนค่ะ ก็ลองเอา trick นี้ไปใช้ดูกัน แล้วก็เลือกใช้ถูกประเภทของเฉดสีนะจ๊ะ เหนื่อยยัง ถ้ายังไม่เหนื่อยมาต่อเลยค่ะทุกคนค่ะ part ที่ 2 ก็คือประเภทของ blush on blush on ที่เราเห็นกันเยอะแยะในท้องตลาดตอนนี้นะคะ เจ๊ขอแยกหมวดหมู่ส่วนใหญ่ที่เขามีกันเนี่ยออกมาตามนี้แล้วกันนะคะทุกคน ประเภทแรกก็คือ blush on แบบฝุ่นนะคะทุกคนคะเป็น blush on ที่มีให้เลือกใช้ทั้งแบบ matte หรือแบบ shimmer หรือแบบ glow นะคะทุกคน เป็น blush on ที่ลงง่าย แล้วก็สามารถบิวให้มันมีความเข้มขึ้นตามที่เราต้องการได้ แล้วก็ทำให้ผิวไม่มีความมันขึ้น อาจจะทำให้ matte ขึ้นได้ด้วย เพราะว่ามันมีความเป็นผงแป้ง เติมระหว่างวันได้ง่าย แล้วเหมาะสำหรับมือใหม่ค่ะคุณคะอ๋อแล้วที่สำคัญ blush on แบบผงแบบนี้เนี่ยมันเหมาะมากสำหรับคนผิวมันค่ะทุกคน เพราะมันจะช่วยลบความวาวของผิวได้ด้วย ประเภทถัดมาก็คือ blush on แบบครีมค่ะทุกคน blush on แบบครีมเนี่ยมันก็จะเป็น blush on ที่ให้ความฉ่ำแล้วก็ให้ความเป็นธรรมชาติ ดูกลมกลืนไปกับผิวเลย แล้วก็ด้วยความฉ่ำแล้วก็ความชุ่มชื้นของ blush on แบบครีมตัวนี้ มันก็เลยตอบโจทย์ของคนผิวแห้งนะคะทุกคน เพราะว่าคนผิวแห้งมักจะขาดความฉ่ำ glow ของผิวอยู่แล้ว พอลง blush on แบบครีมลงไปปุ๊บ มันก็เลยทำให้ผิวเนี่ยมีความฉ่ำน้ำมีความ glow มีความสุขภาพดียิ่งขึ้น แล้ว blush on แบบครีมก็ยังมีความลงง่าย แล้วก็เกลี่ยง่ายด้วย แต่มันก็จะมีข้อจำกัดตรงที่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมบนเครื่องสำอางที่เซ็ตตัวไปแล้ว มันก็อาจจะต้องใช้เทคนิคเพิ่มเติมหน่อยนึง อย่างเช่นใช้ตัวพัฟฟองน้ำหมาดๆลงก่อนแล้วค่อยไปลงบนผิวที่เซ็ตแป้งไปแล้ว มันก็จะทำให้ได้ finish ที่เป็นธรรมชาติแล้วก็เครื่องสำอางด้านล่างไม่เขยื้อน blush on ประเภทที่ 3 stain brush ค่ะทุกคน stain brush ก็คือตัว blush on ที่จะทิ้งสีไว้บนผิวหนังของเราและ blush on ประเภทนี้มักจะติดทนด้วยจ้ะ การใช้งาน blush on แบบ stain ตัวนี้นะคะ ทุกคนมันเหมาะกับอะไรรู้ป่ะเหมาะกับสายแต่งหน้าที่แบบว่า make up no make up แบบไม่มีไม่ลงแป้งไม่ลงอะไรเลย แล้วก็ลงบนผิวธรรมชาติธรรมชาติในวันธรรมดาธรรมดาที่ไม่อยากแต่งหน้ามากแต่อยากให้ผิวมันดูมีสีสันเหมาะมากกับเครื่องสำอางแบบ stain แบบนี้นะคะ ทุกคนเพราะว่ามันใกล้เคียงกับความเป็นธรรมชาติของสีเลือดฝาดสีผิวของเรานะคะ แล้วก็ติดทนเวลาลงเนี่ยก็ลงง่ายด้วยลงน้อยๆก็ค่อยๆแบบ tap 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 ไปนะจ๊ะ แล้วที่สำคัญเลยก็คือ blush on แบบ stain ตัวนี้นั้นมักจะกันน้ำกันเหงื่อ คนที่ชอบออกกำลังกายหรือเหงื่อเยอะๆเนี่ยก็จะตอบโจทย์เลยนะจ๊ะสำหรับ blush on ชนิดนี้ blush on แบบน้ำ blush on แบบนี้จะมีความติดทน blend ง่าย แล้วก็ให้ finish ผิวที่มีความฉ่ำสุขภาพดี เป็น blush on ที่ส่วนใหญ่ไม่ผสมน้ำมันอยู่ ฉะนั้นคนผิวมันน่าจะชอบเพราะว่ามันไม่ทำให้ผิวมันขึ้น ลงง่ายลงด้วยนิ้วมือก็ได้ หรือลงด้วยฟองน้ำก็ได้นะคะทุกคนแต่ว่ามันจะมีความ control จำนวนยากนิดนึงเวลาใช้ต้องลองใช้หลาย ๆ ครั้งแล้วก็ลอง blend ดูว่าปริมาณไหนที่จะเหมาะกับหน้าแก้มของตัวเองนะคะทุกคน blush on ตัวนี้ก็เลยจะแบบว่าค่อนข้างซับซ้อนกับคนที่เพิ่งหัดแต่งหน้าใหม่ เพราะว่ามัน control ยากนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แต่งหน้ามาสักพักแล้ว แล้วอยากให้ finish ผิวมันดูมีความ glow ดูมีความเล่นแสงดูมีความสุขภาพดีโดยที่ผิวไม่มัน blush on แบบน้ำเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีเลยนะ ก็ค่อยๆฝึกใช้ไปเพราะถ้าเกิดใช้เป็นแล้วแบบสวยเลย สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนมองข้ามในการลง blush on ก็คือเครื่องมือที่ใช้ลง blush on ค่ะทุกคน เจ๊ลง blush on ด้วยเครื่องมือที่ต่างกัน 3 อันบนแขนนะจ๊ะบนผิวท้องแขน จะเห็นได้ว่าทั้ง 3 จุดเนี่ยสีเดียวกันหมดเลยนะทุกคน blush on สีเดียวกันหมดแต่ความเข้มและลักษณะของการกระจายตัวแตกต่างกันจ้ะตัวแรกเนี่ยจะเห็นว่าตรงกลางเขาจะมีความชัดของสี blush on แล้วก็รอบๆก็จะมีความนัวแล้วก็blend ขอบออกไปนะคะทุกคน อันที่ 2 ก็จะเป็นความนัวที่เท่ากันหมดเลยของสี blush on ส่วนอันที่3เนี่ยก็จะเป็น blush on ที่ให้ความเข้มข้น แล้วก็มีความชัดมากขึ้นมากกว่าอีก 2 อันที่เหลือนะคะ ทุกคนคะให้เดาว่าทั้ง 3 อันนี้เจ๊ใช้อะไรติ๊กตอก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 อ่ะโอเค ก็อาจจะเดากันออกแล้วใน 2 อันแรกแต่อันที่ 3 ก็อะไรอะเจนะคะสองอันแรกเนี่ยเจ๊ใช้แปรงลง blush on ใน 2 รูปแบบด้วยกันนะคะทุกคนคะแปรงลง blush on เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาแบบเป็นแบบพุ่มๆแบบนี้ หรือแม้ก็จะมาเป็นแบบสามเหลี่ยมหรือมาเป็นแบบนี้แต่หลักๆ แล้วเนี่ยก็คือเขาจะมีความโค้งมนของหัวตัวเส้นขนแปรงเนี่ยก็คือตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่จกตัว blush on ได้มากที่สุดใช่ไหมคะจุดที่สูงสุดเวลาลงเนี่ยมันก็เลยจะมีจุดที่มีความชัดเจนตรงกลาง แล้วก็รอบๆเนี่ยก็จะกระจายออกนะคะก็จะเป็นตัว blush on ที่ลงด้วยแปรงลง blush on ในช่องแรกนะคะช่องที่ 2 ก็จะเป็นแปรงลง blush on เหมือนกัน แต่จะเป็นแปรงลง blush on ที่มีหัวที่มันเป็นลักษณะเส้นขนแปรงแบบนี้เธอ ลักษณะเส้นขนแปรงแบบนี้ก็คือตรงเนี้ยเขาจะมีความแน่นตรงคอแปรงจนถึงตรงเนี้ยแน่น แต่ว่าตรงปลายเนี่ยลักษณะจะเหมือนผมของเราที่มันซอยอ่ะมันมีความหนาตรงนี้หนาใช่ป่ะแล้วตรงนี้บางลงไปเนี่ยมันก็จะเหมือนปลายแปรงตรงนี้ขนแปรงลักษณะเนี้ยก็เลยทำให้ตัว blush on มันมีความกระจายตัว ให้มีความนวลนวลออกสีไม่เยอะอะไรเงี้ยแต่ว่ามีความนวลนัวเท่าๆกันนะทุกคนคะไอตัวเนี้ยก็เลยจะเหมาะกับการลง blush on ที่เป็น expanding expanding คืออะไรจ๊ะ ถูกต้อง <laughs> ถูกหรือเปล่า expanding ก็คือ blush on ที่มันมีสีที่ค่อนข้างอ่อนนะคะ ทุกคนคะลงที่หน้าแก้มเราก็จะได้ความนัวนวลเท่าๆกัน เพราะเราไม่ได้ต้องการสีเยอะใช่ป่ะ เราต้องการให้ blush on มันมีความกระจายตัวเท่าๆกันนะทุกคนนะ ส่วนในช่องสุดท้ายที่เป็นสี blush on ที่มีความเข้มข้นที่สุดเจ๊ใช้ตัวนี้จ้ะ มันจะเป็น beauty blender เนี่ยแหละ คือ beauty blender เนี่ยทุกคนก็ใช้ลงรองพื้นได้ลง concealer อะไรได้ แล้วเจ๊ก็ใช้มาลงตัว blush on ด้วยนะจ๊ะ จริงๆ เดี๋ยวนี้มันมีหลายรูปแบบนะ ตัวพัฟที่ใช้ลงรองพื้นมันจะมีแบบที่เป็นแบบคล้ายๆพัฟ cushion ก็ได้เหมือนกันนะคะทุกคนคะการลง blush on ด้วยฟองน้ำจะได้ความชัดเจน เพราะว่าความช่องของฟองน้ำมันจะ absorb ตัวสีของ blush on ขึ้นมาได้เยอะ แล้วพอลงไปปุ๊บก็เวลาลงบนผิวเนี่ยมันกดแล้วก็แบบแนบลงไปอย่างนี้ใช่ปะมันแนบแบบปื๊ดลงไปอย่างนี้อ่ะมันก็เหมือนการแต้มสีลงไปนะคะทุกคนคะตัวฟองน้ำตัวนี้ใช้ลง blush on ได้ทั้งประเภทฝุ่นแบบผง แบบน้ำและแบบครีมนะคะทุกคนโดยเฉพาะแบบน้ำและแบบครีมนั้นให้ผลที่ดีมาก ถ้าเกิดว่าเราลงบนผิวที่มีการเซตแป้งหรืออะไรไปแล้ว จริงๆ ผิวที่สะอาดก็ใช้ตัวนี้ลงแล้วมันจะทำให้มีความกระจายตัวและ seamless มากกว่าการใช้แปรงด้วยค่ะแนบกับผิวกว่าด้วยนะคะฉะนั้นตัวนี้ก็เหมาะกับทั้ง 3 ประเภทเลยก็คือแบบผง แบบน้ำแล้วก็แบบครีมนะจ๊ะสองตัวนี้อาจจะเหมาะกับแบบผงกับแบบครีมนะจ๊ะแล้วก็แบบ stain เนี่ยส่วนใหญ่เจ๊แนะนำให้ใช้นิ้วมือ หรือถ้าเกิดจะลงแบบ stain ลงไปบนผิวที่แต่งหน้าไปแล้วก็ยังฟองน้ำอยู่ดีนะทุกคนคะเห็นปะแค่เราใช้ตัวอุปกรณ์ที่ต่างมันก็ได้ผลที่ต่างกันด้วยนะคะทุกคนจะเห็นว่าอย่างข้างเนี้ยเจ๊ลงโดยการใช้แปรงอย่างเดียวใช่ปะข้างนี้ลงโดยการใช้แปรงด้วย แล้วก็ใช้ตัวฟองน้ำเมื่อกี้นี้เจ๊ใช้ฟองน้ำตัวนี้อ่ะใช้ตัวฟองน้ำในการลงด้านบนด้วย มันก็ให้ผลที่แตกต่างกันเห็นปะ ลองเอาไป adapt ใช้ดู และในส่วนสุดท้ายในส่วนของตำแหน่งการลง blush on นะคะทุกคนคะถ้าเกิดว่าเราเข้าใจรูปหน้าของเราว่าเราเนี่ยรูปหน้าแบบไหน เราก็จะสามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะทุกคน เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องมือที่ช่วยประเมินหน้าของเราว่ารูปหน้าของเราเป็นรูปหน้าไหนเจแนะนำฟิลเตอร์ของ TikTok ซึ่งมันจะช่วยประเมินได้ว่าเรารูปหน้าแบบไหนนะคะ ทุกคนอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรามีรูปหน้ารูปไข่เราก็อาจจะไม่ได้มีอย่างเจเงี้ยไม่ได้มีปัญหาในการลง blush on มากนัก ก็สามารถลงแบบเทรนด์ TikTok ที่แบบเอา blush on มาลงกลางแก้มตรงนี้ตุ๊กตุ๊กตุ๊กอย่างเงี้ยก็ได้ เพราะมันก็จะทำให้เป็นเส้นนำสายตาให้เห็นว่าให้คนมามองตรงกลางตรงนี้ของเรานะคะ ทุกคนก็เหมือนกับก็ทำให้แบบว่าเหมือนหน้ามันดูมีความเด็กลงอ่ะคนก็จะมองตรงนี้อย่างเงี้ยสำหรับคนที่มีหน้าทรงกลมนะคะถ้าเกิดกลมๆอย่างนี้เราก็จะต้อง shading จนจุดนี้ shading ข้างๆ ตรงนี้แล้วก็ลงมานี่นะคะ ทุกคนเพื่อที่จะให้หน้ามันออกมาเป็นแบบเป็น shape แบบ oval เป็นรูปไข่แบบนี้นะคะทุกคนตรงข้างๆ เราก็เฉดไปอ่ะประมาณนี้เราก็จะใช้ตัว brush on แบบที่เป็น expanding อ่ะดึงสายตาลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็ลงตรงกลางหน้าลงตรงนี้อ่ะให้คนแบบมองกลางหน้าของเรา แล้วถ้าเกิดว่าหน้าคางของเราดูคางแบบอยากให้ยาวขึ้น เราก็ลง brush on แบบ expanding อ่ะที่มันขาวๆอ่ะตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าหน้าเราเป็นรูปทรงเหลี่ยม ทรงเหลี่ยมก็จะมีแบบตัว cheekbone ตรงนี้ที่ชัดขึ้นมาใช่ปะเราก็ลงตัว brush on ที่เป็น shading ลบตรงนี้นะคะ มันก็ทำให้หน้าของเรามันดูมีความลบมนลงมาได้อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ทีเนี้ยเราก็ต้องดูว่าแต่ละเทรนด์น่ะที่เขาให้ลงแบบลงแบบฟาดอย่างนี้ฟืดฟืดอย่างเงี้ยก็อาจจะลงได้ แต่ถ้าเลือกเฉดที่ผิดเลือกเฉดที่เป็น contouring มาฟาดหน้าฟืบฟืบอย่างเงี้ยมันดูก็ดูเหมือนหน้าไหม้ไปอีกใช่ไหมทุกคนก็ลองเอาหลักการที่เจ๊บอกทั้งในเรื่องของเฉดสีของ blush on ว่าแต่ละเฉดสีใช้ทำอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาผสมกับตัวเทคนิคที่เขาให้กันใน TikTok หรือใน Shorts ต่างๆ แล้วก็ดูว่าเฮ้ยเราอะต้องการจะให้ตรงไหนนูน ต้องการจะให้ตรงไหนเงาเราเอาไปใช้มันก็จะง่ายขึ้นนะจ๊ะโอเค คลิปนี้เป็นคลิปที่อ่ะอาจจะยาวหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าใครตั้งใจดูจนจบตอนนี้ แล้วก็เอาลองไปทำดูเจว่ามันน่าจะทำให้พลิกเกมการแต่งหน้าของเราให้มันมีความเฮ้ยมีลูกเล่นมากขึ้น แล้วเราก็ทำให้ลุคโดยรวมมันมีความสมบูรณ์ขึ้นได้นั่นเองนะคะทุกคนคะเจ๊หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะจ๊ะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ก็สามารถกด subscribe หรือกด super thanks ให้เราได้ หรือถ้าเกิดใครดูใน Facebook ก็ฝากแชร์ เพื่อเป็นประโยชน์ให้คนที่ดูคนอื่นๆ ที่สนใจในเรื่องของการเมคอัพค่ะ โอเค คลิปนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ bye.